สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเก็บผัก ผักในทุ่งไร่ทุ่งนา ผักอีฮีนครับ หรือว่าผักนิลอุบลนะครับ เป็นผักอีฮีน ผักกินได้ครับ มาเบิ่งผักอีฮีนครับ ครับ มาเบิ่งผักอีฮีนครับ ผักอีฮีนกินกับป่นปลา แจ่วปลาครับ ครับ ผักอีฮีนครับ ดอกสวยๆ ครับ ดอกสีม่วงครับ ผักอีฮีนครับ เป็นผักที่กินกับลาบ กับป่น กับส้มตำนะครับ ดอกสีม่วงงามครับ เขาเป็นผักสกุลผักตบนะครับ ผักอีฮีนหรือว่าผักนิลอุบลนะครับ เป็นผักคู่ชาวไร่ชาวนาพี่น้องครับ เลิกจากการทำนา กินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับ จะเป็นผักคู่ชาวอีสาน กินกับตำบักหุ่ง กินกับลาบกับก้อยครับพี่น้องครับ ผักอีฮีนนะครับ ดอกสีม่วงงามครับ กินได้พร้อมทั้งลำต้นของเขากินได้ครับ ดอกสีม่วงงามๆ พี่น้องมาดูล่ะ ผักอีฮีน หรือว่าผักนิลอุบลนะครับ สรรพคุณของเขาครับ มาเบิ่งสรรพคุณของเพิ่นครับ ผักอีฮีนครับ หรือผักนิลอุบลนะครับ เป็นผักกินกับส้มตำ กินกับลาบกับก้อย เป็นผักอีสานกินมาแต่โบราณครับ ใส่ใบครับ สรรพคุณของเขาครับ ใส่ใบตำคั้นเอาน้ำ สรรพคุณแก้อาการไอนะครับ ด้วยการดื่มน้ำครับ ลำต้นครับ ใส่ตำพอกฝี เป็นสมุนไพรรักษาฝีนะครับ เป็นสมุนไพร เป็นผักพื้นบ้านอีสานนะครับ สรรพคุณของเขากะใส่ใบคั้นเอาน้ำดื่มแก้อาการไอนะครับ ดอกงามๆ ครับ ผักอีฮีนก็เต็มป่าเขาเลยครับ นำหมู่นี้ครับ แม่นผักอีฮีนเบิดครับ ช่วงปลายฤดูฝนเขาจะขึ้นมานะครับ เป็นผักที่เกิดช่วงปลายฤดูฝนครับ เป็นผักที่กินได้นะครับ เต็มป่าเขาเลยครับ ช่วงใกล้ปลายฝนต้นหนาวก็จะขึ้นมานะครับ ผักอีฮีนครับ ครับ Esan Madame Tik ก็พามาชมผักอีฮีนครับ เป็นผักพื้นบ้านชาวไร่ชาวนาครับ ที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ